Easy go.
เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Raycity นะครับผมในด่านแข่งรถแบบสุดฮาร์โหดนะครับในด่าน Extreme Mode นะครับผมก็เป็นการแข่งรถทั้งหมด 3 รอบนะครับก็ถ้าเราจะได้ไปต่อนะก็คือต้องติด 1 ใน 3ผู้เล่นนะครับผมเราก็ต้องติดอันดับนะครับผมท้ายๆคงไม่ได้ไปต่อหรอกครับแล้วเขาจะคัดไปเรื่อยๆนะซึ่งในครั้งนี้ผมได้ทำการแต่งรถมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ดูรถผม นี่กระโดดให้ดูเลยกี่ชั้นนับทันไหมนับทันไหมครับ ถ้าไม่ติดอาวุธหมดเลยเนี่ยน่าจะกระโดดแบบตะเลิดแบบไปเลยนะครับผม โอเคอ้าวชิบหายละ บูทรีบขึ้นเราบูทจะเริ่มแล้วเนี่ย โอเคเราต้องระวังที่ระวัง ไป โอ้โหเริ่มต้นมาปุ๊บ200กว่าเลยทีเดียว โอ้โหบูทแบบ ไม่น่ากระโดดเล่นเลยแม่งบูทหมดเกลี้ยงอ่ะ บูทผมหมดเกลี้ยงแล้วอ่ะ <laughs> ชิบหายไม่น่ากระโดดเล่นซะเพลินเลย คิดว่ามันจะรีให้ใหม่นะโอเค เราอันดับเราก็ยังไม่ได้ตกต่ำมากเกินไป พยายามอย่าถูกเขาชนนะครับผมไม่นั้นกระเด็นปลิวอย่างเดียว รถเราโอ้ยไอ้รถที่มันหมุนเนี่ยระวังอย่าให้โดนชนไม่นั้นปลิวนะ เอาชิบหาย โดนชนทีเดียวแบบบูทหายหมดหลอดนะครับ ไอ้ตอนนี้เราอยู่อันดับ4แล้วไป อัดไปครับโอ้เหยียบ304ไปเลย อัดไปโอเค อัดได้อยู่ เราต้องทิ้งระยะห่างเฮ้ยโอ้ย ไป โอ้รถเร็ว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 โอ้ย ตอนนี้นะครับข้างหลังเขาเริ่มตามมาแล้วนะ เราทิ้งระยะห่างไว้ โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมโดนหมุนทีเดียวแบบแทบปลิวอ่ะ โอเคสวย จังหวะเมื่อกี้แบบ perfect มากเลยครับไปแล้ว แล้ว boost ทำไมมาช้าจังเลย boost แล้ว boost ผมยังไม่ขึ้นเลยครับตอนนี้ โอเคขึ้นแล้วไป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 แล้วเราจะขึ้น ออกไปเราไม่อยู่ปฏิอยู่แล้ว ตอนนี้ติดอันดับแล้ว โอ้ยระวังทางโค้งระวังทางโค้งนี่แหละ ที่หาย เรียกว่าคือโซนที่อันตรายที่สุดเลยครับเกม เฮ้ยแต่เรารอดมาได้ว่ะ ไปตอนนี้ต้องรีบทิ้งห่างแล้ว โอ้โห เทอร์โบผมไม่มาเลยอ่ะเฮ้ยเริ่มมาแล้วแสดงว่าเป็นคนใกล้ต้องทิ้งห่าง อ้าวเดี๋ยววิ่งไปไหนฮัลโหลเมื่อกี้วิ่งไปไหนที่หนึ่งไหมเนี่ยเมื่อกี้เหมือนจะที่หนึ่งนะ หรือว่าเน็ตผมหลุด นะ เน็ตคงไม่หลุดนะเมื่อกี้แบบที่หนึ่งแบบหลอมๆเลยอะ บอกแล้วเราไปอัพเครื่องมาใหม่นะครับตอนนี้เราก็ต้องจ่อเฉยๆนะครับให้มันทำการชาร์จก่อน สุดยอดนะครับผมเราได้ที่หนึ่ง easy easy นะครับต่อไปรอบที่2เราจะได้อันดับที่เท่าไหร่กันเลย รอบนี้เส้นทางจะไปทางไหนตรงไปนะครับแล้วเลี้ยวซ้ายมานี้ แล้วก็เลี้ยวขวาตรง จบอยู่ตรงนี้โอ้ ไม่ใช่ดิมาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาจบอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม โอเคซึ่งทางตรงจะได้เปรียบอยู่นะมันจะเริ่มยากตรงทางโค้งมันจะเริ่มชนกัน ระวังตรงทางโค้งก็พอละ ผู้เข้าร่วมเหลืออยู่21คนนะครับ แข่งกี่รอบเนี่ย หรือว่ายังไงเอ่ย มันเล่น Raycity นานคือแบบ ลืมเลยนะครับ ก็ความเชิญเขาไปติดอย่างกำลัง Extreme Mode อยู่เลยอย่าเพิ่งปาร์ตี้ อย่าเพิ่งสิครับ มาเตรียมตัวครับเตรียมตัว ที่ระวัง ไปโอ้โหอัดได้สุดอัดได้สุดอัดได้สุดหลบหน่อยหลบรถหลบรถอย่าโดนชน โอ้โหโอเครักษาอันดับได้ โอ้ยชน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 ไปไปไป โอ้ย ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง ขึ้นที่สูงไว้ขึ้นที่สูงไว้ขึ้นที่สูงไว้ปลอดภัยสุด โอ้ยหายละชนขอบสะพาน ปาดหน้าเค้ก ตรงนี้ได้อยู่หลบได้โอเค ต้องระเบิด โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย ตอนนี้เราอยู่อันดับ5นะครับระวังข้างหน้ามันจะหมุน ตอนนี้โอ้ขึ้นอันดับ1แล้วเหรอโอ้ยอย่านะ โอเค อันดับ4วะ โอ้โห <laughs> SP Boost หมดเลยหมดเกลี้ยงเลย เราเป็นประเภทรถวิ่งธรรมดาไม่แรงไง โอ้ย เห็นเลี้ยวขวาข้างหน้า ต้องระวังให้ดี โอ้ย ชนขอบนี่ก็หายได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย โอ้โห ชนแรงเกินเอา โอ้โหตกเลยครับตอนนี้ แม่งก็คือว่าพวกรถตำนานมันชนแรงจัดอะ โอ้โหอันดับรถตกไกลเลยครับ เราต้องคืนเอาคืนโค้งหน้า โอเค เราต้องเอาอันดับคืนโค้งนี้โอเคสวย นะครับเราต้องเอาอันดับคืนตอนนี้ให้ได้โอ้ย ชนจัดชนจัดชนจริง โอ้ ได้อันดับที่12โอ้โหแบบ คือแบบโดนชนทีเดียวแบบกระเด็นเลยนะ โอ้ก็ สิ้นสุดรอบที่2นะครับเราจะได้ไปแข่งต่อไหมเอ่ย โอเคเรายังมีสิทธิ์ได้ไปแข่งต่อในรอบที่3นะครับผม มา เส้นทางรอบนี้เป็นยังไง เราจะออกไปเส้นนี้แล้วก็เลี้ยวมาเส้นนี้ตรงนี้แหละต้องระวังตรงแยกนี้ แล้วก็จะดิ่งตรงมาตรงนี้ ใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวขวาไปนี้แล้วก็เข้าซ้ายน่าจะประมาณนี้นะ ต้องระวังเลยอ่ะ คือแบบโอ้โห สุดยอดมันเป็นการแข่งรถที่โคตรมันแต่ต้องระวังนะครับแม่งชนทีกระเด็น กระดอนไปไกลมากเลย เข้าที่แล้วเข้าที่แล้ว เต็มตัวครับเต็มตัว 4ขยับหน่อยขยับ 1อัดไปเลยโอ้อย่าอยู่ใกล้คันนั้นอันตราย โอ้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 โหโอ้โหโอ้โห รถเรานี่อย่างกับปุยนุ่น นะครับบากมากโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เป็นแบบ ได้อยู่ได้อยู่ รักษาอันดับไว้รักษาอันดับไว้ ครับผมระมัดระวัง โอเค ทางตรงเรายังพอแบบโอ้ยลืมดู โอเคเราต้องระวังนะครับผมรักษาอันดับไว้แล้วก็ ระวังอุปสรรคกีดขวางข้างหน้าแล้วก็ระวังรถที่จะชนเรากระเด็นได้ โอเคเขาโดนชนไปแล้วเนี่ย โอเค เลี้ยวซ้ายข้างหน้าต้องระวังตรงโซนเลี้ยวซ้ายด้วย โอ้ย โอเคก็พอปรับตัวได้อยู่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังกลับตัวได้ยังกลับตัวได้ โอเค ต้องระวังต้องระวัง ข้างหน้ามีอุปสรรคกีดขวาง ได้อยู่ครับรักษาอันดับไว้รักษาอันดับไว้ตอนนี้ อยู่ใกล้รถอันตรายมันจะชนเราแน่ โอเคเราแซงแล้วเราแซงแล้ว แซงคันสวย ตอนนี้ อยู่อันดับ3ครับตอนนี้ มีโค้งข้างหน้าโค้งวัดใจเลย เย้โดเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ที่1หรือเปล่าวะ <laughs> เอาตรงคือเอาซะแบบ หมดเกลี้ยงเลยอ่ะ คือถ้าแบบเป็นทางตรงเรายังพอแก้ทางได้ใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นแบบโอ้เฮ้ยเราชนเขากระเด็นเหมือนกันนะเนี่ย เออ <laughs> เราได้ที่1ไหมอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยอ่ะใช่ไหมใช่ที่1ปะ หรือว่าโดนเขาแซง โอ้โห นี่แหละคัน เราต้องระวังเราจะชน นี่ ชนเขาไม่กระเด็นกระเด็นเองเฉย โอ้โห เนี่ยรถที่ควรระวังคือรถไอ้นี่คันนี้ควรระวังอย่างมากเลยนะคือแบบ โดนชนทีแม่งกระเด็นเลยอ่ะ โอ้ได้เป็นอันดับที่2ไปนะครับก็ถือว่า โอเคนะครับได้เป็นอันดับที่2ไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยละกันเดี๋ยวเจอกันใน part ต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย